ในปี 2025 โลกแห่งเทคโนโลยีทางทหารได้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมของรถถังหลักประจำการ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Main Battle Tank ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง การป้องกันการเคลื่อนที่และระบบอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้น รถถังรุ่นใหม่ในปีนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สงครามยุคดิจิทัลที่ไม่เพียงพึ่งพากำลังยิงและเกราะหนาเท่านั้น แต่ยังต้องอาศัยการสื่อสารและการตัดสินใจที่รวดเร็วด้วยระบบ AI และเครือข่ายข้อมูลที่เชื่อมโยงถึงกันในสนามรบ การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้รถถังยุคใหม่ไม่ได้เป็นแค่ยานเกราะหนักที่ยิงได้แรงเท่านั้น แต่เป็นแพลตฟอร์มเทคโนโลยีที่สามารถทำงานร่วมกับโดรน ระบบตรวจจับอัตโนมัติและหน่วยรบอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ Main Battle Tank ปี 2025 คือเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ได้รับการออกแบบให้มีสมรรถนะสูงกว่าเดิมถึง 25%พร้อมระบบส่งกำลังแบบไฮบริดที่ผสานพลังงานจากเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบและมอเตอร์ไฟฟ้า การทำงานของทั้งสองระบบช่วยให้รถถังมีแรงบิดสูงขึ้น การเร่งความเร็วดีขึ้นและลดเสียงดังขณะเคลื่อนที่ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในการปฏิบัติการลับหรือเคลื่อนที่ในพื้นที่ศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับ ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีดถูกปรับแต่งให้รองรับแรงดันและแรงสั่นสะเทือนระดับสูง ส่วนช่วงล่างได้รับการเสริมด้วยระบบกันสะเทือนแบบ Active ที่สามารถปรับระดับตามสภาพพื้นดินได้อย่างแม่นยำ ในด้านประสิทธิภาพและความประหยัดพลังงาน รถถังรุ่นใหม่นี้สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นกว่าเดิมราว 15%ต่อถังน้ำมัน 1 ถัง โดยมีระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะที่คอยคำนวณการใช้เชื้อเพลิงตามสภาพการรบและภูมิประเทศแบบเรียลไทม์ ไม่เพียงเท่านั้นระบบเบรกพลังงานกลับคืนยังช่วยชาร์จแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้การใช้พลังงานมีประสิทธิภาพสูงสุดแม้ในสนามรบจริง ภายในห้องควบคุมของรถถังได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อเน้นความสะดวกสบายและความปลอดภัยของลูกเรือ พื้นที่ภายในกว้างขึ้นด้วยวัสดุซับแรงกระแทกพิเศษที่ช่วยลดแรงสะเทือนในระหว่างการยิงปืนใหญ่หรือขับเคลื่อนบนพื้นที่ขรุขระ ที่นั่งทุกตำแหน่งมีระบบปรับอุณหภูมิและรองรับแรงสั่นสะเทือนแบบไดนามิก แผงควบคุมกลางถูกแทนที่ด้วยหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงที่รวมข้อมูลจากระบบต่างๆ เช่นกล้อง 360 องศาระบบตรวจจับความร้อนเรดาร์ระยะใกล้และระบบนำทาง GPS ความแม่นยำสูงลูกเรือสามารถสั่งการทุกอย่างได้ด้วยปลายนิ้วหรือคำสั่งเสียง ในส่วนของระบบความปลอดภัยรถถังรุ่นปี 2025 มาพร้อมระบบป้องกันแบบ Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามาได้ภายในเสี้ยววินาที รวมถึงเกราะนาโนคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงกว่ารุ่นก่อนหลายเท่า ระบบตรวจจับภัยคุกคามใช้ AI วิเคราะห์เสียงและแรงสั่นสะเทือนรอบคันเพื่อแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าแก่ลูกเรือ และยังมีระบบหลบหลีกอัตโนมัติในกรณีที่เกิดการโจมตีโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ ทั้งหมดนี้ทำให้ Main Battle Tank 2025 ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของพลัง แต่เป็นจุดสูงสุดของเทคโนโลยีการรบแห่งยุคใหม่ที่ผสานความแข็งแกร่ง ความชาญฉลาด และความปลอดภัยไว้ในคันเดียวอย่างแท้จริง